ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย special สุดๆ คือว่า คือตอนแรกอะ่ะ ก็ไม่ได้คิดจะถ่ายอันนี้ แต่ว่าคือด้วยความที่นี่เพิ่งสอบเสร็จไง ก็กำลังจะหาซีรีส์ดูแล้วเหลือไปเห็นว่า เอ้ย มีซีรีส์ใหม่ปล่อยมา แต่ว่าฉันยังไม่ได้ดูอะไรเลย ยังไม่ได้ดู pilot ยังไม่ได้ดู trailer ยังไม่ได้ดูอะไรเลย เพราะฉะนั้นคือแบบ มันจะเริ่มดู EP 1เลย มันก็จะแบบ อันนั้นหน่อยนึง เออ วันนี้ก็เลยว่าแบบ เอ้ย งั้นเดี๋ยวถ่าย trailer ก่อน ถ่าย trailer เสร็จปุ๊บ คือจะรีบวิ่งไปดู EP 1จนถึง EP ปัจจุบันแน่นอนค่ะ คือแบบ ไม่ต้องกลัว คือเห็นมาสักพักนึงแล้ว แต่ว่าคือช่วงนั้นคือแบบ คือยุ่งแล้วก็แบบต้องอ่านหนังสือสอบไง แบบ เราคือเป็นอะไรไม่รู้ ซีรีส์ชอบออกช่วงสอบมาก แบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเออ แล้วคือมันจะแบบ มันจะหักดิบเลยแบบไม่อ่านเราไปดูเลยก็ไม่ได้อีกไง เออคือมันจะไม่มีอะไรไปสอบของจริงค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องรอสอบเสร็จก่อน แล้วก็วันนี้เลยมาถ่าย trailer แล้วก็จะรีบไปดูแล้วแบบคือแบบฉันอยากดูมากเป็นอะไรที่แบบอยากดูมานานมากจริงๆ พูดมานานขนาดนี้ พูดมา1 นาทีกว่าแล้วเนี่ย แต่คือยังไม่ได้พูดชื่อเรื่องเลย คือวันนี้จะมา react trailer ข้ามฟ้าเคียงเธอนะคะ The Next Prince Series ของ Mandee Channel นั่นเองนะคะ ของ Domundi เนาะมาก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง คือ ข้อมูลที่เรามีตอนเนี้ย คือตั้งนานมันก็นานมากแล้ว ข้อมูลที่เรามีก็คือว่า เป็น feel ว่าแบบธีมพระราชวังอะไรเงี้ยเออเป็น feel ว่าองค์รัชทายาทแบบ ใหญ่ๆหน่อยอะเออเป็น feel ว่าใหญ่โตมโหฬารทุกอย่างจริงๆแล้วคือฉันก็แบบเขาเรียกว่าคาดหวังเรื่องนี้มากด้วยความที่ สเกล ไม่ใช่สเกลเขาเรียกอะไรพล็อตเรื่องมันส่งมาในทางนั้นอะ การถ่ายหรือว่าแบบการ present หรือว่าการใส่อะไรลงไปอะคือมันต้องถึงระดับหนึ่งแต่ว่าก็เชื่อมือค่ายนี้นะคะ เพราะว่า production เขาแบบไม่ธรรมดาตั้งนานแล้ว เออ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน
โห
นี่คือหลานชายของเรา คณินอัศวเทวาทิน
เลิศมาก setting คือตาแตกค่ะ
ใครจะไปคิด
ถูก
ว่าวันหนึ่ง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ก็วันก่อน เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
มือคือเข้าใจว่าคือเราเคยดูซีรีส์แบบนี้ที่เป็นของฝรั่งอะแล้ววันนี้เรามีซีรีส์แบบนี้แล้วอะ
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินผู้มีพลังคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
ที่เป็นภาษาบ้านเราอะ
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
เออ
Congratulations to the winner, Kenneth.
นินได้แชมป์แล้วนะ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ เพราะสำหรับชาวเอมาลี นินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ
ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
นี่คุณเป็นใครวะ
ท่านชายคณิน พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
คุณพูดอะไร
ลงไป
พี่คือขึ้นมากันอย่างนี้เลย อย่าบอกว่าตายอ่ะ
ชุกนี่เลยทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อ ก็มีแต่จะต้องไปที่เอมมาลี ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน รวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทารินขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตคนถัดไป
ผมคณิน อัศวเทวาทิน
ทายาทของทั้งสามตระกูลคณิน
เจ้ามหาชีวิต
รามิน และเอวา ให้สำนักพระราชวังประกาศข่าว การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ 5 จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
อ๋อคุณมีคู่แข่ง3คนเหรอ
อัศวเทวาทินต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้
สู้ๆนะ ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบอังกฤษ
หลานจะลงแข่งในราชประเพณี ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า
หน้าที่ของคุณมีอะไรบ้าง ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคณิน
เราขอสั่งในนามคณินอัศวเทวาทินชรันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียว หลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ลูกไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิง หวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ
ผู้ชมสุดจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งให้ชนะก็เป็นอีก
อ๋อแสดงว่าคือแบบ
ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี
3คนเนี่ยคือ
อัศวเทวาทินจะลงแข่งด้วย
คือแบบคือ
คนที่
คนละพ่อหมดอ่ะ
มีอยู่ไม่กี่คน
น่าจะใช่
เรารีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้
คือว่าเป็น feel แบบเป็นตัวแทน
เปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานครินทร์
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจไป
เจ ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ
ไม่รู้หรอว่าตัวเองเป็นของของใคร มีหน้าที่ทำอะไร
เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษ เอาความจริงมาให้ได้ คิดว่าทำตามกฎงานแล้วจบ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา
ต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพะยะค่ะ คุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาเนี่ย แล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยพะยะค่ะ
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้ เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป
หนูต้องได้เป็นเจ้าชายนะลูก ไม่งั้นพี่ไม่ยอมจริงๆด้วย
หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพะยะค่ะ
ทำไมคะ เออ ลอง อย่าเล่นกับระบบหนู
ก็จะใกล้แบบเนี้ย
ฮอปฮอปฮอป
ใครจะทำไม
ฮอป
ไป กลับห้องกันดีกว่า
พี่ฮอปแทนหนูแล้วค่ะ ถูกกูเลยเนี่ย เนี่ยค่ะกูแน่นอน โอเค คืนนี้ก็ไม่ได้ดองเยอะหรอก แต่ว่าก็ ประมาณหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าตะกี้เขาบอกว่าเริ่ม3 พฤษภาใช่ไหมวันนี้ สิ้นเดือนก็น่าจะประมาณ 3-4 EP ได้แล้วไม่แน่ใจ เออ เดี๋ยว อ่ะ trailer เสร็จคือจะไปดูแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวดูแน่ค่ะ คือขอเวลาอยู่คนเดียว <laughs> คือฉันต้องดูจริงๆ ฉันอยากดูมาก อะไรที่มันแบบ คือ ด้วยความที่เห็นพอร์ตแบบนี้ สเกลแบบนี้ในซีรีส์ต่างประเทศมาก็เยอะ คือเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยคือเราก็ดูของต่างประเทศ ต่างประเทศเขาก็ทำแบบ feel ว่าอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า คือเรื่องเนี้ยมันเป็น สเกลเท่านั้นแต่สเกลเท่าต่างประเทศเออเลยแต่ว่า คือมันคือเขาพูดภาษาเราอะเออในที่สุดคือเราก็มีซีรีส์ที่สเกล นั้นแต่ว่าพูดภาษาไทยอะแม่ แบบคือแบบเราไม่ต้องไปมี feel ว่าแบบดูซีรีส์แนวนี้แต่ว่าคือต้องอ่านซับต้องแบบต้องฟังเสียงเอาแล้ว คือแบบคือฟังทีเดียวรู้เรื่องเลยคือแบบวันนี้มาเสิร์ฟแล้วค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูจริงๆเรื่องนี้ คือ ถ้าให้ recap แบบไว คือไม่เชิงว่า recap มันว่าสิ่งที่เห็นใน trailer นี้ก็คือว่า คือ นูนิวเป็นรัชทายาทเป็นหนึ่งในตัวแทนรัชทายาทที่จะต้องมาแข่งกัน แล้วคือคนที่แข่งกันอ่ะมี3คนถ้า ให้ ไม่ใช่ให้คือถ้าเอาจากความเข้าใจเรานะ คือเหมือน3คนเนี้ยก็คือก็ไม่ได้กินเส้นกันขนาดนั้นหรอกเออแล้วก็เหมือนว่าจะแบบเป็น feel ว่ามาจากเป็นตัวแทนของพ่อที่แบบคนละคนกันอะเอาเป็นว่าคนที่มีสิทธิ์ละกันคือมี3คน เป็นน่าจะเป็นตัวแทนมาจาก3ตระกูลนะคะแล้วก็คือต้องมาแข่งกัน ก็คือเป็น feel ว่าถ้าคนที่แข่งแล้วชนะก็คือจะได้เป็น รัชทายาท เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าคือคนที่ชนะคือคนที่จะได้เป็นอะ ก็ คือโอเค ไม่รู้ว่ามันจะจบแบบไหนแต่ว่าคือ สุดท้ายมันก็ต้องนูนิวได้เป็นป่ะแต่ว่าคือสิ่งที่มันสนุกตอนนี้ก็คือว่าการเล่าเรื่อง ว่าแบบเขาแข่งกันยังไงอะไรยังไงคือแบบ คือเราคิดว่าสามราชทายาทที่เขามาแข่งกันเนี่ยคือเขาก็จะเล่าเรื่องของแต่ละคนแต่ละคนก็คือจะมีคู่ใช่ไหมก็คือจะเป็นสามคู่พอสามคู่เสร็จปุ๊บ ก็จะ มีปมมีอะไรของเขาที่มันเป็นแบบเป็นของแต่ละคู่อ่ะแล้วก็คือเรื่องมันก็คงแบบจะเล่าของแต่ละคู่แต่ละคู่ไปอะไรเงี้ยก็ ต้องไปรอดูว่า สามคนเนี่ยมันจะเป็นปมไหนคือ ปมมันจะเหมือนกันไหมหรือว่าปมมันจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราเดาก็คงไม่เหมือนกันมันก็คงมี จุดแตกหักอะไรบางอย่างที่แบบ มันเป็นของแต่ละคู่โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่า เอ้ยคนนี้มีปัญหาแบบนี้คนนี้มีปัญหาแบบนี้คนนี้มีปัญหาแบบนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ คือแบบทำไม <laughs> คือช่วงนี้คือมันใช้สมองเยอะแล้วไงคือตอนนี้มันไม่มีสมองให้ใช้แล้วแต่ว่าคือก็ต้องขุดมาใช้นิดนึงว่าแบบ ก็คือต้องเดาว่ามันจะเล่าเรื่องประมาณไหนแต่ว่าใดๆก็คือมันอาจจะไม่ตามนี้ก็ได้ไง อันนี้ก็คือเดาแค่เดาจริงๆ เขาก็ไม่ได้สบายอ่ะเขาก็คือสุดท้ายก็คือต้องมาแข่งกันอยู่ดี ขนาดคนที่เกิดเป็นรัชทายาทอ่ะ คือเขาก็ต้องมีการแข่งขันชีวิตเขาก็คือมันก็ไม่ได้ราบรื่น 100% นี้ไง เอาเป็นว่าทุกคนก็มีคอนฟ lict เป็นของตัวเองจริงๆไม่ว่าจะชนชั้นไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็ ฝากทุกคน มาให้กำลังใจ ทั้ง3คนว่าเอ้ย เขาจะฝ่าฟันปัญหาของเขาไปได้ไหม ปัญหาของตัวเองว่าหนักแล้วแต่ว่าปัญหาที่เป็น ตัวท็อปขึ้นไปก็คือว่าของแบบของพ่อ3คนเนี่ย ก็คงจะไม่กินเส้นก็ดีเหมือนกันแล้วก็คงจะเป็นปัญหาที่แบบ มันก็ไม่ได้แก้กันได้ง่ายก็คงประมาณนั้นอะคือเป็นฟีลว่า นิดนึงอะ นิดนึงก็คงว่า คือพ่อสามคนนี้ก็คงจะตัวแรงอยู่เหมือนกันดูจากอันนั้นแล้ว อยู่ที่ว่าใครจะแรงมากแรงน้อยแค่นั้นเอง ฝากทุกคนไปติดตามซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series ด้วยนะคะทุกวันเสาร์นะ ทุกคนไปรอดูกันได้ทางเราก็จะรอดูเหมือนกันตอนนี้ก็คือจะเริ่มดูแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย